สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ อัปเดตบรรยากาศให้เบิ่งกันช่วงเช้าของวันที่ 7นะครับตอนนี้เป็นคลิปที่2หลังจากแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางนะครับ ซองล่างจากบางบอนนะครับซอง 5,000 จากบางบอนไป คลิปนี้นะครับมาในคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นตัวเลขแนวทางนะครับของสอสลับเงินพารวย บอแมนครับขออภัยของอไปตามสูตรแอดวิไลเบิงสคริปต์ผิด ของอไปตามสูตร ครับตอนนี้มีฝนลิ่นโปรยปลายมาแล้วนะครับเนี่ย ถ่ายทำบรรยากาศสดๆให้เบิง ฝนลิ่นโปรยปลายโปรยปลายมาแล้วบ่รู้ว่าจะหนักบ่นะครับตอนนี้เอา สังกะสีหลังคาก็เริ่มเปียกแล้วนะครับ ถ่ายภาพบรรยากาศสดๆให้เบิงกัน ครับ ว่าก็เป็นเรื่องของธรรมดานะครับภัยธรรมชาติถือว่า อยู่ใต้ฟ้าก็มีอยู่สองอย่างมีแดดกับฝน นะครับ แค่นั้นนะครับ เฮาก็มาเบิ่งกันนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่จะนำเสนอในเสาร์นี้นะครับ ครับตัวเลขแนวทางของอไปตามสูตรนะครับ
ยางขึ้นมาล่ะพ่อไปยางขึ้นมา
มาเบิ่งกันนะครับว่าตัวเลขแนวทางของออกไปตามสูตรงวดนี้ เป็นบนอย่างเดียวนะครับ
ฮอด6 ทุ่มก็บ่มีฝน เบิ่งข่าวเบิ่งเมื่อวาน
อไปตามสูตร
ขันมาก็สิจังซี่ล่ะ ลิ้นแป๊บๆๆจังซี่
อไปตามสูตรนะครับ
ไปไว้ก่อนนะ
จะเป็น
เอาอยู่ในหันนี่ลูก
บนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวนะครับ
ซื้อมาแต่ใส่ ผู้ใดมาให้ ฮะ ผู้ใดก็ให้
ครับมาเบิ่งกันต่อออกไปตามสูตรนะครับงวดประจำวันที่16นะครับFC บางท่านอาจจะว่าแบบนี้นะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์มาอยู่นะครับก็คือ พ่อวิไลคือบอกของเก่ามาเปรียบเทียบนะครับ ก็เอาง่ายๆแอดวิไลก็เคยบอกแล้วนะครับถ้าตัวเลขแนวทางบ่เข้านะครับก็แอดวิไลก็บ่รู้ก็บ่อยากเอามาเปรียบเทียบนะครับ บ่อยากเอามาเปรียบเทียบ นะครับ ก็คือแนวทาง นะครับ ถ้าสำนักใดตัวเลขแนวทางบ่เข้าก็ ก็บ่อยากเอามาเปรียบเทียบให้ FC เบิ่งนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับออกไปตามสูตรสำหรับชุดนี้จะเป็นบน
อืมอ้ายมันกินข้าอ้ายมันกิน
ชุดบนนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า งวดนี้นะครับออกไปตามสูตร บนอย่างเดียวนะครับ จะเป็นจังใดนะครับมารอติดตามกัน เริ่มจากเลขเด่นกันก่อนนะครับ FC เริ่มจากเลขเด่นนะครับเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่ เด่น เป็นบนเด้อครับ บน ของออกไปตามสูตรครับงวดนี้ได้มาที่1 1 2 3ครับ1 2 3ครับ1 2 3จับคู่ครับ ชุดแรกครับคือ3 1 1 5ตัวนี้จะกลับน้ำนะครับ5 1ต่อไปครับ13ครับ35 53 53นี่ก็กลับพร้อมนะครับถ้ารูปแล้วตัวเลขแนวทางบ่หลาย นะครับแต่ว่า ออกไปตามสูตรกลับให้พร้อมนะครับชุดสุดท้ายคือ เป็นเลขเบิ้ลนะครับ33 33นี่คงจะบริกลับนะครับ คงจะบริกลับ33 1551นี่มีตัวกลับนะครับ3113นี่มีตัวกลับ3553สรุปแล้วตัวเลขแนวทางกับถาบอกกลับตัวนะครับก็จะ1 2 3มี3คู่ แค่นั้นนะครับแต่ว่าออกไปตามสูตรก็คงจะ ให้ FC ได้กลับพร้อมนะครับกลับตัวนำนะครับเอาง่ายๆ เลยกลับมาให้พร้อมเลยนะครับก็คือ3113 1551 3553แล้วก็33แค่นั้นตัวเลขแนวทางนะครับถ้าเฮาบอกกลับตัวจะเป็นอยู่แค่2 3 4ชุด4ชุดพอดีรวมกับ33นะครับ มือนี้แอดวิไลลงให้นะครับ ลงให้ วันที่7ครับมือนี้68ก็จะเป็นนะครับก็คือตัวเลขแนวทางจะคือ เลขเด่น1 2 3มันแหละครับ1 2 3แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบางคนว่าเด่น1 2 3คือบ่มี2ปฏิว่า อาจจะเด่น1กับ3นะครับ เด่น1กับ3เนี่ย บางคนจะงงนะครับก็คือ เด่น3ตัวแต่ว่าออกไปตามสูตรเพิ่นคัดสรรมากก็เฉพาะ1กับ3นะครับ ก็คงจะเป็นเด่นแค่ เด่นสุดๆคือ1กับ3เอาง่ายๆบางคนก็ FC ว่าเอาคือบ่มี2ปฏิว่า ก็คือต้องเพิ่นก็ต้องคัดมาตามสูตรของเพิ่นนะครับนี่คือออกไปตามสูตรฟังซื้อเพิ่นก็รู้แล้วว่าไปตามสูตรนะครับ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอกันนะครับฝากแชร์ไปขอกราบขอบบุญขอบคุณออกไปตามสูตร ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับคลิปนี้เฮาจากลากันไปคลิปหน้าเป็นของสำนักใด รอติดตามกันอยู่ดีไม่แห้งดูแลรักษาสุขภาพให้ดีสวัสดีครับ